ใฝ่ศึกษารู้หน้าที่กีฬาเด่น สร้างจุดเน้นคุณธรรมย้ำเตือนใจ มีคำขวัญของเราในหัวใจ ดำรงไว้ด้วยความรักสามัคคี ความรู้คู่คุณธรรม ปรัชญาน้อมนำน้องพี่ ซื่อตรงมีวินัยใฝ่ดี โบกธงสีม่วงเหลืองเลื่องลือไกล บรรยากาศดีมีแหล่งเรียนรู้หลากหลาย ภายใต้สีร่มโพธิ์ใหญ่ เอกลักษณ์ของเราจดจำไว้ อยู่
เทอมวันแรกเป็นไงบ้างลูกวันนี้
ดี
มีการบ้านอะไรบ้างลูก น้องต้องไปโรงเรียนต้องรู้จัก สัมมาคารวะนะคะ รู้จักนอบน้อมต่อผู้บริหารและก็ต่อคุณครูนะคะ
ตั้งใจเรียนนะ จบออกมานะมีงานทำดีๆ อย่าเที่ยวเกเร
การใช้จ่ายน้องต้องรู้จักอดออมนะลูกนะ ไว้เก็บเบี้ยไว้แล้วอยากได้อะไรน้องจะได้มีเงินที่จะมีเงินซื้อนะคะ เพื่ออนาคตของน้องกัน
เลือกตามมาพอดีเลย เดี๋ยวน้องหยอดตู้เลยวะ
ได้ลูก ดีมากเลยลูก
เรื่องมากี่บาทครับวันนี้
10 บาท
อ๋อ แป้งเม็ดจากทิพย์อย่างนี้เลยล่ะ
กีฬาเด่น สร้างจุดเน้นคุณธรรมย้ำเตือนใจ มีคำขวัญของเราในหัวใจ ดำรงไว้ด้วยความรักสามัคคี ความรู้คู่คุณธรรม ปรัชญาน้อมนำน้องพี่ ซื่อตรงมีวินัยใฝ่ดี โบกธงสีม่วงเหลืองเลื่องลือไกล บรรยากาศดีมีแหล่งเรียนรู้หลากหลาย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนเมื่อวานที่ครูสั่งให้นักเรียนไปทำการบ้านใครทำมาเสร็จแล้วบ้างคะ เมื่อวานนั้น เรื่องอะไรลูก
คำอุทานและก็คำสันธานค่ะ
แล้วพอจะบอกครูได้ไหมว่าคำอุทานคืออะไร
คือคำที่ใช้แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกของผู้พูดค่ะ
ค่ะแล้วไหนลองยกตัวอย่างคำอุทานให้ครูหน่อยสิ
โอ๊ยค่ะ
อะไรอีกคำว่าอะไรอีก
เอ๊ะ
คำว่าโอ๊ยเอ๊ะนี้นั้นเราแสดงเราใช้อุทานเมื่อเป็นยังไงคำว่าโอ๊ย แสดงอาการยังไงโอ๊ยเมื่ออะไรลูก
แสดงความเจ็บปวดค่ะ
แสดงความเจ็บปวดและคำว่าเอ๊ะล่ะ
แสดงความสงสัยค่ะ
ใฝ่ศึกษารู้หน้าที่กีฬาเด่น สร้างจุดเน้นคุณธรรมย้ำเตือนใจ มีคำขวัญของเราในหัวใจ ดำรงไว้ด้วยความรักสามัคคี
ฉันว่าจะไปออมเงินหน่อย เธอจะไปด้วยไหม
อ๋อทำไมเหรอ
ฉันน่ะอยากจะได้โน้ตบุ๊กใหม่ จะได้เอาไว้เรียนพิเศษ แล้วก็เอาไว้ศึกษาหาความรู้
นักเรียนจะไปไหนคะ
หนูว่าจะมาออมเงินค่ะ
ทั้ง3คนเลยเหรอคะ เงินนี้ที่นักเรียนแบ่งออกมาออมเนี่ย นักเรียนแบ่งไปใช้จ่ายอย่างอื่นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีมากเลยนะคะ ที่นักเรียนรู้จักการออมนะคะนิชนันฝากเท่าไหร่คะ
ฝาก50 บาท
ฝาก50 บาทนะคะ เดี๋ยวครูลงยอดให้นิชนันเลยนะคะ พรณพัฒน์นะคะลูก ฝาก40 บาทนะคะ เดี๋ยวครูลงยอดให้พรณพัฒน์นะคะ กัญญาพัฒน์แล้วลูก
ฝาก30 บาท
ฝาก30 บาทนะคะ ของ ลูก30 บาทนะคะ ทั้ง3คนดีมากเลยลูกรู้จักแบ่งนะคะ แล้วก็รู้จักออมนะคะ เพื่อที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตอาจจะไปต่อม.1 หรือว่าเป็นทุนการศึกษานะคะ
วิวทำไมเธอถึงมีนิสัยดีจังเลย
ใช่ใช่ตั้งใจเรียน และยังเรียนเก่งอีกด้วย และชวนพวกเราไปออมเงินอีกดีมากเลย
เพราะพ่อแม่ฉันสอนฉันมาตลอดเลยว่า ให้หัดมีมารยาทกับทุกๆคน ตั้งใจเรียน และรู้จักประหยัดอดออมน่ะ
ฉันจะเอาเธอเป็นแบบอย่างนะวิว
จงจดจำ มารยาทดีมีความรู้อยู่อย่างพอเพียง อัตลักษณ์ของเราจงจดจำ มารยาทดีมีความรู้อยู่อย่างพอเพียง